บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัต ตัตตะโข ตัตตะระโข ภควา ปัจจ วัคคิเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อัน ตาปัพพะ ชิเตนะ นาเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชะนิโก อะนะริโย อะนัต ถะสัตหิโต โย จายะ จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัต ถะสัตหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุ โภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะ อุปะสะ มายะ อภิญญายะ สัม โพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อะ ภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อะริยะสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชะราปิ ทุกขา มะระณัมปิ ทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปิชัง นะ ละภะติ สัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายัง ตัณหา โปโนภะวิกา นันทิราคะสะหะคะตา ตัตระ ตันตะราภินันทินี เสยยะถิทัง กามะตัณหา ภะวะตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิ นิสสังโฆ มุตติ อา อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขานิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะเยเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสะติ สัมมาสะมาธิ อิทังทุกขัง อะริยะสัจจันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขัง อะริยะสัจจัง ปะริเชยยันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขัง อะริยะสัจจัง ปะริญญาตันติ เม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทังทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อะโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนินทัง ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุธัมเมสุ จักขุง อะ อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนินทัง ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อะโลโก อุทะปาทิตะ อิทังทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อะโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนินทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนินทัง ทุกขะนิโรโธ จะ อะริยะสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิทะ อุปาทิ อิทังทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนินทัง ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปะทา อะริยะสัจ จัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตัง โข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามิ นีปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเต สุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริ วัต ตัง ทะวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะวิสุวิสุทธัง อะโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมะระเกสะภะระ รัญหะมะเก สัสสะมะนาภะราหะมะ นิยาปะชายะสะเทวะมะนุสสายะอะนะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะ ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะ ริวันตัง ทะวาทะสาการังจะ ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อะโหสิ อะ ถาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะภะรัญหะมะเกสัสสะมะนะภะราหะมะ นิยาปชายา สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง นานัจจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิ อะ อะกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินันทิธานิ ปุนัพพะโวติ อินทะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อะยัสมะโต โกฏัณณัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง เอตัง ภะคะวะตา พาราณะสียัง อิสิปะตะ เน มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะ ปิ ติวัตติยัง สะมะเณนะวา พะ ราหะมะเณนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พะรัณหะมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวะติงสา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ตาวะติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตา เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานารตี เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง นิมมานารตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวาสาวัตตี เทวา สัททะมะนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวาสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พะรัณหะมะกายิกาเทวา สัทธามะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะตะเน มิคทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะ ปุ อัปปะติวัตติยัง สะมะเนนะวา พาลหะมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พารัณหะมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะ เนนะ เตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พารัณหะมะโลกา สันโธ อัมพุคัญฉิ อายัญจะ ทะสะสะหัสสี โลกะธาตุสังกัมปิ สัมปะ ปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอฬาโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อะ ติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกฏัญโญ อัญ ญาสิ วะตะโพ โกฏัญโญติ อิติหิทัง อัสสะ อายัสสะมะโต โกฏัญญัสสะ อาญาโกฏัญโญ เตวะ นามัง อะโหสีติ บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวันติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจะ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนัง อุปสันติสิเน หังมาตาปิตาวะโอลาหังปะปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทิ ทีปังกาเลเทโวสุมโปเสถิ กินจิเทโวเยสังโกปัจฉังทัสมิง กินเนวา ทันตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิ หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะละปะลีลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยา วูปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวันติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทัง จัตตาริปุริสะยุคานิอัตถะปุริสะปุคคะลาเอสะภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติ อิ เนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวัง มังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทันตา ปิยังกันตังสาลิปุนโตภะวันตุเมสิทธิลาภัง ชะนานาเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสัมเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุส เทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาลิลาหูปส มะนังธัมมเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สกัตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเจนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวันติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจะตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโฆนังอุปสันติ สิเนหัง มาตา ปิตาวะโอระหังปะโพนตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิ กินจิเทโวเยสังโฆปะชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตัง สาลิปุตโต ภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะธะนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริลาหูปสเมน มะนัง ธัมมเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต